Hello สวัสดีชาวน้องสุกันเอง ทุกคนใช่ฮะก่อนอื่นขอ disclaimer นิดนึง คือคลิปนี้ผมอัดไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าคลิปนี้คือแบบไม่มีปัญหาแบบปัญหาหนักมาก คือแบบไมค์ช็อตทั้งคลิปมาทุกคนนะ ก็เลยคลิปนี้จะเป็นคลิปวิศวกรรมย้อนกลับแล้วกัน โอเค กลับเข้าสู่คลิปได้ โอเค สวัสดีผู้ชมและสุขคนนะนี่วันนี้ฮะเรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.21.1 กันต่อนั่นเองเนาะ ก็ตามที่ผมเกริ่นไป disclaimer ต้นคลิปไปนั่นเองนะคะ คือคลิปนี้มันจะเป็นแนววิศวกรรมย้อนกลับนิดนึง ก็คือแบบผมทำฟาร์มนี้และอัดคลิปเสร็จแล้ว คือเตรียมลง YouTube ละ แต่แบบแม่งไมค์ผมเสีย ไมค์ผมมันไม่ดีอ่ะ เอาเป็นว่านะคะเราจะมานี้นะคะ เราจะมาบอก เราจะมาแบบชี้แนะ หรือว่าสอนวิธีการทำไอ้ฟาร์มนี้ละกันนะทุกคน คือปกติทุกคนจำได้นะฮะว่ามันจะมีตู้ piglin ตรงนี้อยู่ประมาณหลายๆตัวเลย และใช่ฮะผมย้ายพวกเขาเข้ามาในตู้นี้ตู้เดียวแล้วนั่นเอง เหตุผลก็ง่ายๆแล้วทุกคนนะเนาะก็คือว่าแบบ โอ๊ยรำคาญ piglin แป๊บนึงนะฮะ โอเค เหตุผลง่ายๆนะคะ ก็คือแบบถ้าเราคือเมื่อก่อนผมวาง piglin วางแยกๆกันอย่างนั้นน่ะเขาแบบเขาไม่ค่อยแบบ คือเวลาเขาแบบเวลาเขาแลกของทีนึงมันช้าเนอะทุกคนแล้วแบบ hopper มันก็จะตันง่ายๆมาก ซึ่งก็คือมันก็เลยแก้ปัญหาคือให้เขามาแลกที่นี่จุดเดียว จุดนี้จุดเดียวเลยละกัน และใช่ฮะ อันนี้ผมก็ถ้าสังเกตคือผมอัปเกรดมาเนาะก็คือให้มันมี2ชั้นอย่างเงี้ยฮะจากเดิมที่มันมีแค่ชั้นเดียวมาก่อน โอเค เมาส์โอเค เอาละเพราะฉะนั้นก็คือมาเราจะมาวิศวกรรมย้อนกลับกันนั่นเองอะเนาะซึ่งถามว่าฟาร์มนี้ต้องการอะไรบ้าง ก็อย่างแรกเลยนะฮะคือทุกคนจะมีแบบมี piglin ในนี้เอาจับ piglin มาใส่ในนี้เนาะก็คือแล้วก็ยัด name tag ให้ piglin ด้วยนะ ซึ่งนะคะฟาร์มนี้นะคะจะแบบจะแลกของได้เยอะและได้ถี่เท่าไหร่ก็คือตามจำนวน piglin ในนี้นั่นเองแต่ถามว่าห้ามเกินไอ้บล็อกนึงห้ามเกินเท่าไหร่บล็อกนึงห้ามเกิน25ตัวฮะไม่งั้นคือมันจะบีบกันตายกันซะเองอะเนาะ โอเคแล้วไงต่อหลังจากนั้นนะคะทุกคนนะคะวาง สิ่งที่เรียกว่า dropper คือ dropper นะคะจะวางแบบนี้ วางชี้เข้ามาในนี้เนาะก็คือแบบวางตำแหน่งไหนก็ได้แล้วแต่ผู้ชมสะดวกเลยซึ่งในคลิปในที่นี้ผมวางอันหนึงตรงนี้แล้วก็อันหนึงตรงนี้นะฮะซึ่งน้องจะหันหน้าเข้าไปในนั้นเอง โอเค แล้วผมมี dropper แล้วมีอันนี้แล้วใช่ป่ะต่อไปก็คือ observer ฮะหรือว่าบล็อกอะไรก็ได้ที่จ่ายไฟฟ้าแจกไฟฟ้าต่อเนื่องให้ dropper แล้วได้นั่นเองซึ่งก็คือผมก็เลือกเป็น observer แล้วเนาะอ่ะฮะผมก็จะวางแบบ หันหน้าแบบมาทางนี้คือไอ้หน้าเนี่ยมาทางนี้แล้วก็จะเอาหน้ามาประกบกันอย่างนี้ฮะ อ่ะมันจะเป็นไฟอย่างนี้เนาะซึ่งบางทีมันน่ารำคาญฮะแล้วก็เลยวาง piston หน่อย อ่ะ อันนี้ก็สามารถเปิดปิดฟาร์มเราได้แล้วเนาะโอเค อีกอันนึงก็เหมือนกันฮะอีกอันนึงก็คือวาง observer เหมือนกันอย่างนี้เนาะแล้วก็ดันมา เปิดปิดได้อ่ะ โอเคโอเคฉะนั้นนะคะทุกคนพอมี2อันนี้เสร็จแล้วทุกคนเนาะให้ทุกคนนะคะต่อ hopper นะคะจากตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมาตรงนี้เนาะแล้วก็ต่อมาเข้าไอ้ตรง dispenser ตรงนี้เลย อ่ะ dispenser ตรงนี้ก็ไม่ใช่ไม่มีอะไรฮะมันก็คือวงจรส่งของขึ้นไปด้านบนเฉยๆผมลองทำมาให้ดูอ่ะฮะ แบบนี้เออไม่ใช่ ตรงนี้ฮะโยกหนึ่งครั้ง อย่างนี้แล้วก็แบบนี้แวบแวบแวบ แวบ อือฮึ อันนี้เป็น target block ฮะอันนี้ target block นะไม่ใช่เป็นบล็อกที่ redstone มันจะชี้เข้าอย่างเงี้ยเนาะ redstone torch redstone torch dropper dropper ต่อท่อมาตรงนี้อันนี้นะฮะมันคือสิ่งที่เรียกว่า ที่กรองไอจุดคัดกรอง item แล้วนั่นเองก็ตามที่ทุกคนคิดฮะก็คือแบบพอผมเปิดไอ้2เครื่องอันเนี้ย dropper 2เครื่องนี้นะคะมันจะพ่นทองออกมารัวๆนั่นเองแล้วมันจะมีทองส่วนหนึ่งนะฮะที่ piglin เก็บไม่ทันมันก็จะไหลตามท่อนี้มา ไหลตามท่อนี้มาแล้วก็จะโดนดักตรงนี้เนาะดักตรงนี้ดักตรงนี้แล้วก็ไปไหนฮะไปเข้า dropper นั้นอีกซึ่งเอาง่ายๆก็คือฟาร์มนี้แบบเป็นฟาร์มที่แบบผมภูมิใจนำเสนอมากเลยนั่นเองเอาล่ะก็คือแบบคือคลิปอาจจะแปลกๆนิดนึงอะที่ผมต้องมาอธิบายย้อนหลังอะคือแบบผมอัดคลิปมันมาแล้วอะแต่แบบ คือแบบกำหมัดมากอะคือไฟล์ ไม่ผมมันดันมาทรยศตอนนั้นอะโอเคเอาล่ะไม่ถ้าพูดไปก็เท่านั้นฮะ เราเอามาใส่ในนี้เลย จริงๆก็คือใส่ด้านซ้ายด้านใส่ตรงไหนก็ได้แหละเนาะแล้วเราก็ลองโยกดูฮะ แต่แป๊บนึงนะ โอเคเราจะกลับมาเปิดเสียงนิดนึงนะฮะทุกคนดูสาธิตได้เลยนะฮะผมไม่พูดอะไรละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ